สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะ แดดร้อน ก็เลยลงมาถ่ายคลิป ที่สวนหลังบ้านนี่แหละค่ะ มีหลายมุม มีหลายส่วน นี่ก็คือ ต้นหน้างัวใบ โชคเก้าชั้นเขาก็เรียก แล้วข้างหลังแดงๆนั่นน่ะ เป็นหมากผู้หมากเมีย สวย มุมนี้ยังไม่ได้ถ่าย ต้นนี้ก็ จันผา ตอนนั้นติดลูก เอ้ย ติดดอก สวยงามมากค่ะเนี่ย เป็นพวงยาวห้อยเชีย ตอนนี้เขาติดลูกค่ะ เป็นสีแดงๆเนี่ยนะ ลูกเล็กๆ แล้วก็เขาจะร่วงหมดแล้วค่ะ ยันก็เก็บเม็ดไว้เพาะพันธุ์ต่อ แล้วก็มานี่ก็ เฟิร์นข้าหลวงเขาเรียกอะนะ เป็นไม้พืชมงคลค่ะ ฉันชอบ เฟิร์นข้าหลวง น่ะ มีหลายอย่าง นี่โกศล โกศลนี่ใบเล็กเรียว แล้วก็นั่นเฟิร์น เฟิร์นเหมือนกัน เขาเรียกว่าเฟิร์นอะไรล่ะ เฟิร์นใบไผ่เนาะ แล้วก็ข้างในเข้าไป ลึกๆเข้าไปเนี่ยนะ เข้าไปนี่ก็จะม่วงมงคลสองกระถาง ถ้าดิฉันซื้อต้นไม้ทีไรนี่ จะต้องซื้อมาเป็นคู่เลยนะ ขนาดซื้อมาเป็นคู่ ยังไม่มีใครมอง <laughs> เพราะอยากมีคู่ อยู่เดียวเดี่ยวโดดค่ะ แล้วก็นี่ เศรษฐีค่ะ ต้นเศรษฐี เศรษฐีอะไรนะ ต่อไปเนี่ย จำชื่อไม่ได้ งามมาก ใครมาเห็นก็ชอบ แล้วก็กำลังจะมีดอกนะคะ เนี่ย เขากำลังติดช่อดอกสองดอก หนึ่งดอกสองดอกนี่ มุมนี้จะเห็นค่ะ ไอ้ใบแดงๆนี่คือใบของกาบของยอดอ่อน นี่ก็กำลังมีดอกค่ะ สวยงาม ใครมาเห็นก็อยากได้ ก็เป็นพืชมงคลล่ะค่ะ เศรษฐีอีกอะไรนะเนี่ย จำชื่อไม่ได้ นี่ก็เหมือนกัน เนี่ย งาม ต้นนี้ก็ เรียกว่าอะไร นางนกเอี้ยง หลงไหลอะไรนี่แหละ นกเอี้ยงจะไปหลงไหลใครล่ะ หลงไหลใครไม่เป็น โน่นก็จันผาต้นใหญ่ งาม ข้างบนห้อยระโยระยะนี่ก็ เป็น กล้วยไม้ค่ะ ด้านบนเนี่ยนะ นี่เขาเรียกอะไรล่ะเนี่ย ที่ดอกมันเป็นสีม่วงๆ อยู่รั้วเนี่ย แต่ว่า เจ้านี้เป็นสีขาว มันชื่ออะไรอ่ะ จำชื่อไม่ได้ หลายต้นนะที่จำชื่อไม่ได้ แล้วนี่อะไร จันแดง เศรษฐีจันแดง เนี่ยเขาออกก้านสีแดงๆม่วง แดงๆ น้ำตาล น้ำตาล แล้วนี่อะไร เวลาจะพูดนี่จำชื่อไม่ได้นะ นี่แหละค่ะ ดูแล้วก็ไปคิดกันเอาเองกันแล้วกัน ในขณะที่ฉันถ่ายทำนี่จำชื่อไม่ได้ แล้วก็นี่ สโลทอง สโลทอง ทำไม้เขากอด ตอนนั้นเขาเหลืออยู่ยอดเดียวนะ ใกล้จะตายมาลิบมาแหล่ ฉันก็เลยเอามาเสียบเสียบเด็ดมา เพราะว่า เถาเครือของเขานั่นแหละจะตาย มันเหลืออยู่แค่ยอดเดียวก็เลยเด็ดมา มาเสียบไว้เห็นไหมจัมโบ้เลย แถมยังจะติดลูกมาอีกด้วยนะน่ะค่ะ นี่แหละ ไม่ใช่ พูดชื่อผิดอีกแล้ว ขออภัยค่ะ พี่โล พี่โล เขาเรียกว่าพี่โล เนาะ เป็นซะอย่างนี้แหละ สิ่งที่ตั้งใจจะพูดนะมันนึกไม่ออก แล้วก็นี่ อะไรรู้ไหมเอ่ย นี่กล้วยไม้ดิน นี่คือกล้วยไม้ดิน แล้วก็ต้นนี้ที่มัดเป็นกระจุกกระจุกนี่ก็คือ เขามีดอกนะคะ นี่ เขามีดอก ถ้าไม่มัดไว้เขาก็จะกระจาย ขยายกระจายออก ก็คือหญ้ารีแพร มีอีกชื่อหนึ่งพูดไม่ได้ ภาษาไทยนะ ก็มีชื่อว่าหญ้ารีแพรค่ะอะเกี่ยวกับสุขภาพของสุภาพสตรี และนี่อะไรนะดิฉันจำชื่อไม่ได้อีกแล้วนะ นี่จำชื่อเขาไม่ได้ มันเป็นต้นไม้ที่ชอบมาก เพราะว่าเขามีสีสันแบบว่าเขียวอ่อนๆปนขาว นี่แหละค่ะ เขียวอ่อนปนขาว เนาะชอบค่ะ ชอบใบไม้ที่มีสีสันที่แตกต่าง ดิฉันไม่ได้เลี้ยงหมานะ แมวก็ไม่เลี้ยง อยู่คนเดียวโดดเด่ถ่ายวิดีโอทีไรก็จะมีแบบนี้แหละค่ะ ยังไงล่ะ นะ คนเขาก็รักของเขาต่างคนก็ต่างรักกันนะ แตกต่างกันนี่ก็กล้วยไม้ค่ะนะกล้วยไม้ แล้วมาฝั่งนี้อีกไหมได้เวลาเท่าไหร่แล้วล่ะ เพราะว่าเขาก็จำกัดเวลาอยู่ ถ่ายทำได้แค่15 นาที ไม่งั้นก็จะไม่ผ่านอ่ะนี่โป๊ยเซียนสีขาวโป๊ยเซียนสีขาวโป๊ยเซียนสีขาว แล้วก็นี่เฟิร์นข้าหลวง แล้วก็นี่พลูกินหมาก เป็นคนที่ชอบซื้อ ไม่ได้กินหมาก ไม่มีตาไม่มียาย ไม่ได้กินหมาก แต่เป็นคนที่ชอบขอให้มีทุกอย่าง เป็นซะงั้นค่ะ สมองแบบว่าเป็นตัวของตัวเอง เวลามีกิจกรรม เวลาทำอะไรก็เก็บได้ที่บ้านเราไม่ต้องไปหาซื้อหรือไม่ต้องไปยุ่งยากกับใคร เหมือนผักสวนครัวเหมือนกัน ให้มีทุกอย่างอยู่คนเดียวเราอย่าไปคิดว่าไม่ทำโน่นทำนี่ ไม่ได้นะคะ ต้องคิดทำไอ้นี่ก็ อะไรอ่ะ ตะบองเพชรเขามีชื่อว่าดาวล้อมเดือน จะมีแหว่งๆอยู่สักหน่อยเพราะว่าอีฉันขยายออกไป ปกติเขาจะล้อมวงของเขาตัวใหญ่ๆนี่แหละตัวลูกที่ใหญ่ๆนี่แหละ ทีนี้มาขยายก็เลย นั่นแหละค่ะ ก็เลยออกไปแบ่งแหว่งเพราะว่า มีมะนาว ตอนเองแล้วก็มาชำไว้ เป็นอย่างนี้ค่ะไอ้นี่ก็ที่เป็นใบยาวๆเรียวๆเนี่ย เขาเรียกว่าข้าวเทวดานะคะ ข้าวเทวดา มีงามมากสวยงามมากที่หน้าบ้านนี้ฉันมีต้นใหญ่มาก และนี่เขาชื่ออะไร เขาชื่ออะไรนะ นึกไม่ออก ก็ไปดูชมก็ นั่นเอาเองก็แล้วกันค่ะ คิดเอาเองเพราะว่าในขณะที่นี่ สมองมันไม่วิ่งอ่ะ แล้วก็นี่เป็น เดหลี เนาะ เดหลีมีหลายต้นเพราะว่าฉันขยาย เนาะ เดหลีค่ะ เวลาออกดอกมาเขาจะสวยสีขาวเหมือนนางกวัก เหมือนคนนั่งกวักมือ และนี่ก็ไผ่นำโชค นี่เอามาเตรียมไว้ก็จะไปปลูก ซื้อเข้ามา ที่ตัวเองสาดไว้ตามดินก็มีเยอะแต่ซื้อเข้ามา ก็ทำไป ดีกว่าอยู่เฉยๆ นี่สวยงามค่ะ อะไรนะ เศรษฐีวินสันมันต้นใหญ่ยาวนะแต่อีฉัน ตัดมาตัดย่อส่วนเขาให้เขาขึ้นมาใหม่ เพราะว่าต้นมันยาว อันนี้หลายนาทีแล้วนะคะ อยู่ด้านบนนี้ก็เหมือนกันมี นี่ เขาเรียกว่า ว่านตะขาบ เนาะ ว่านตะขาบ แล้วก็นี่ สับปะรดสี สับปะรดสี นั่นแหละที่เคยทำที่เคยถ่ายทำก็ ออกไปข้างนอกรั้วนี่ก็นั่นแหละก็จะเป็นสวนผักอีฉันอีกทีค่ะ นี่ในสวนหลังบ้านที่เปิดประตูออกมานะที่เปิดประตูออกมาอย่างนี้ก็จะเจอสวนแบบนี้ ก็จะเจอสวนแบบนี้ค่ะ ถ่ายให้ดูความยาว12แล้ว นี่ก็จะเจอสวนแบบนี้ นี่ นอกบ้านก็จะมีอย่างเนี้ยห้องน้ำ ให้ความสะดวกกับตัวเอง ลืมถ่ายทำตัวนี้ให้ดู ลืมถ่ายตัวนี้ให้ดูนี่ ชอบมาก ชื่อเขากระล่อนมาก ชื่ออะไรเอ่ย กิ๊กหางกระรอก กิ๊กหางกระรอก นี่ ข้างบ้านก็จะมี ข้างบนนี่อะไรรู้ไหม สวรส นี่ ทำให้ขึ้นอย่างเงี้ย ทำให้ขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ย สวรส บ้านอีฉันเอิ้นว่าบักกะทกโลกแหม <laughs> บักกะทกโลก <laughs> เนาะ เท่าไหร่แล้วล่ะ เวลายาวแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวสวรสกำลัง บ้านเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ ยอดมันกำลังเดินทางไปตามนี่ มันมีที่เขาให้เข้าไปแล้วทีนี้ฉันก็จะได้ร่มเงา อย่าง สบายๆเลย มุมนี้ยังมีอีกนะ เฟิร์นข้าหลวงแล้วก็ สับปะรดสี นี่ กระจุกกระจิกอยู่คนเดียวเหมือนเด็กๆเลย ชอบ มันเป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่ง ของคนที่อยู่คนเดียว เปิดสมองให้โล่งโปร่งค่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะเวลาใกล้จะหมดแล้วค่ะใครผ่านมาเจอก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยค่ะ ช่องคนรักสวนรักอิสระชาแนล สวัสดีค่ะ